แม่ทานยาเสริมธาตุเหล็กนะคะจะเพิ่มธาตุเหล็กในนมแม่ไหมคะลูกสามเดือน จริงๆการศึกษามีทั้งบอกว่า แม่กินยาธาตุเหล็ก อาจมีส่วนช่วยเพิ่มธาตุเหล็กในน้ำนมกับอีกการศึกษาก็บอกว่าการกินธาตุเหล็ก ก็อาจจะไม่ได้ช่วยเพิ่มธาตุเหล็กในน้ำนมแม่ปริมาณมากนักเพราะฉะนั้นคือความที่ยืนยันอย่างชัดเจนอ่ะมันจะยังไม่ได้แบบมีแบบปังแบบเป๊งอันนั้นอาจจะตอบโชะๆไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแม่ที่ให้นมบุตรหรือคุณแม่ตั้งครรภ์กินธาตุเหล็กไม่ถึงจะส่งผลอันตรายทั้งตัวคุณแม่ตั้งครรภ์และตัวคุณแม่ที่ให้นมบุตรยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นกรณีคุณแม่ที่ให้นมบุตรตัวเองกินธาตุเหล็กไม่ถึงนะคะแน่นอนธาตุเหล็กกินไม่ถึงธาตุเหล็กเนี่ยจะไปช่วยบำรุงร่างกายและไปช่วยเพิ่มเลือดเพิ่มความเข้มข้นของเลือดถ้าเราอะค่ะคือธาตุเหล็กไม่ถึงไม่พออาจจะส่งผลทำให้ร่างกายของคุณแม่ค่ะทรุดโทรมขาดธาตุเหล็กคุณแม่เพลียและอาจจะส่งผลนะคะเนาะทำให้คุณภาพน้ำนมของคุณแม่ก็อาจจะด้อยลงแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นคือเมื่อคุณภาพน้ำนมด้อยลงก็อาจจะส่งผลทำให้ปริมาณน้ำนมของคุณแม่ค่ะลดน้อยลงได้ด้วยดังนั้นคือถามว่าธาตุเหล็กที่กินเข้าไปจะทำให้ลูกได้รับไหมอันนี้ตอบไปแล้วแต่ถ้าถ้าเป็นตัวผลกระทบต่อตัวแม่นี่คือผลกระทบตรงๆเลยนะคะเนาะโอเคไหม